เอางืดหลายนี่นะคะ
ฮะ
<laughs> วันนี้สาวเรณูมาบ้านเพื่อนนะคะ ดู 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 ดูผักชีบ้านเพื่อนนะคะโอ้ เห็นไหมเห็นไหมคะ ไปหาที่ให้เพื่อนๆดู
นี่ค่ะ
นี่นะคะ ดู มาถอนบ้านเพื่อนนะคะ
มาซ่อมรถให้เก็บดอกหอมไหม
มาสัก
ดอกกระเทียมป่าไปผัดตับนั่นไง
<laughs> ไหน มีด้วยเหรอ
มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผักชีก่อน
เอาผักชีก่อน
นี่ดู งามเนาะ
งามมาก
ให้ทั้งต้นนี้เลยเหรอ
เออเอาเหอะ
ทำไมดูสิคะดูผักชีเขาปลูกนะบ้านสาวนุกำลังเพิ่งเริ่ม อะไรอีกอะ พี่สาวน้อยเอาไปขาย
ก็เดี๋ยวจะนี่ถามพี่พา
เอาไปขายได้ด้วยเพราะละเอาไว้พี่ขาย เอาถอนไปขายคนอื่นสิ
เดี๋ยว
เอานี่พอละค่ะ
มีคนจะเอาอยู่สวยมากอ่ะ
งามมากเลยเนาะ
สวยเหมือนคนปลูกแต่อย่าดูสภาพนะตอนนี้
<laughs>
<laughs> เออมีน้ำพริกไอ้นี่ไอ้น้ำจิ้มไอ้
พริกอะไร สวยค่ะป้ามีน้ำพริกเหรอเอาไปจิ้ม
ไม่ไอ้นั่นเออพี่ทำไว้น้ำพริกถั่ว
น้ำพริก ดูเนาะ
ไอ้ถั่วไอ้จิ้มมันเมี่ยงปลา
เหรอโอเคค่ะไป
ไปเอา
สวัสดีค่ะ
นี่